สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อนางทัศยพรรณ์ สมภารเจ้า อยู่บ้านเลขที่ 127 หมู่ 1 บ้านมางเจ้า ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยาเจ้า ข้าเจ้าเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ปี 2556 เจ้า ข้าเจ้าได้รับคำแนะนำจากพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงม่วน และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านมางเจ้า ตามโครงการสตรีแบ่งปันรัก ปลูกผักปลอดภัยเจ้า ส่วนข้าเจ้าตอนนี้ก็มีปลูกผักกาด ผักบุ้ง โหระพา บวบ ขิง ข่า ตะไคร้ ข้าเจ้าก็เอาไว้บริโภคในครัวเรือน แล้วก็แบ่งปันหื้อญาติปี้น้อง มีจาวบ้าน แล้วมีงานต่างๆ ตวยเจ้า เหลือก็เอาไปขายในตลาด ผักตี้ขายดีตี้สุดก็คือพริกกับบวบเจ้า ผักนอกจากเอาไปบริโภคแล้ว ตี้เศษมันก็เอามาไปทำเป๋นปุ๋ยหมักเจ้า แล้วก็น้ำหมักตวยเจ้า เพื่อมาใจ๊ในสวนนี่ นอกจากปลูกผักแล้ว ข้าเจ้าก็ยังมีเลี้ยงสัตว์ตวยเจ้า จะมีเลี้ยงหมู ป๋า มีห่าน มีไก่ อยากจะฝากป้อแม่ปี้น้องตี้ดูคลิปนี้อยู่เนาะ หันมาปลูกผักปลูกพืชหยังกิ๋นเอง จะได้ปลอดสารพิษ มันจะดีต่อสุขภาพ อยากจะฝากบอกลูกหลานตี้ทำงานกรุงเทพฯ ตวยว่าช่วงนี้ช่วงโควิดหยังจะอี้ก็ขอหื้อมาปลูกผักปลอดสารพิษกิ๋นกั๋นเอง เป๋นก๋านดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง เหมือนอย่างกับป้อสอนไว้ แล้วจะมีความสุขเหมือนข้าเจ้านะเจ้า